ให้ช่วยไหมหนู ไม่เป็นไรค่ะ จะทำอะไรหรอคะพ่อ หนูเริ่มกลัวพ่อแล้วนะ อย่าเข้ามาใกล้ตัวหนูสิ ตายจริงเปียกหมดแล้ว พ่อเช็ดให้เองนะ ไม่ต้องเช็ดเดี๋ยวหนูเช็ดเองได้ มองอะไรหรอพ่อหนูอายนะ หนูก็เป็นเพื่อนลูกสาวของพ่อนะคะ พ่ออย่าทำแบบนี้เลย พ่อหนิงให้เมย์นอนที่นี่ได้จริงๆหรอ เมย์ถามออกมาด้วยความไม่แน่ใจ จริงสิ พ่อเราพูดเอง เมย์ก็ได้ยินไม่ใช่หรอ เมย์ได้ยินแต่ไม่คิดว่าจะเป็นความจริง เมย์พูดออกไปตามที่คิด เมย์เป็นเด็กกำพร้าตั้งแต่เด็ก ก็อาศัยอยู่กับยายด้วยความที่บ้านจน เมย์ไม่เคยมีเพื่อนเลยแม้แต่คนเดียว ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมแต่พอเข้าหาใครก็มีแต่คนถอยหนี เมย์เลยเลือกที่จะไม่มีเพื่อน พอขึ้นมหาลัยก็ได้เจอกับหนิง หนิงเป็นคนแรกที่เข้ามาหาเมย์ เราสองคนเป็นเพื่อนกัน แล้วหนิงก็จะเป็นคนที่คอยช่วยเหลือเมย์ตลอดตอนที่เขาเดือดร้อน เหมือนกันกับตอนนี้เมย์ไม่มีเงินจ่ายค่าเช่าหอ หนิงก็ชวนให้มานอนที่บ้านของหนิงก่อน เป็นความจริงเมย์ไม่ต้องคิดมากหรอกนะ เมย์เกรงใจจะแย่แล้ว หนิงช่วยเมย์ไว้เยอะมากๆ ไม่ต้องเกรงใจ เราเป็นเพื่อนกันนะ ขอบคุณมากๆนะหนิง พูดจบเมย์ก็เข้าไปกอดเพื่อน ผ่านไปไม่นานก็มีรถคันหนึ่งมาจอดอยู่หน้าบ้าน อ้าวพ่อสวัสดีค่ะ จ้า ว่าไง คนเป็นพ่อพูดพร้อมยื่นมือลูบหัวลูกสาว นี่เพื่อนหนิงชื่อเมย์ค่ะ เมย์นี่พ่อเรา สวัสดีค่ะ จ้ะ กินข้าวกันหรือยัง ยังค่ะ รอกินพร้อมพ่อไง งั้นเดี๋ยวพ่อไปอาบน้ำก่อน โชคพูดพร้อมกับมองไปที่เมย์และหนิง ค่ะพ่อ เร็วๆนะคะ หลังจากทั้งคู่นั่งคุยกับไปสักพัก โชคก็เดินลงมานั่งที่โต๊ะอาหาร ทำไมนานจัง หนิงหิวจนจะกินช้างได้ทั้งตัวแล้ว ขอโทษที นี่พ่อก็รีบสุดแล้ว มากินข้าวกัน เมย์ยื่นมือไปหยิบแก้วน้ำจู่ๆก็รู้สึกเหมือนมีเท้ามาสะกิดที่เท้าของเธอ เธอเหลือบไปมองพ่อเพื่อนก็เจอกับสายตาที่จ้องมองเธออยู่ แต่เมย์ก็ไม่ได้คิดอะไรสงสัยเท้าจะเผลอไปโดน ถ้ายังไม่มีเงินเช่าหอก็มาพักที่นี่ได้นะ โชคพ่อเพื่อนพูดขึ้น จริงหรอคะพ่อ จริงสิลูกก็ชวนเมย์มาอยู่บ้านเราสิ เมย์มาอยู่ที่นี่ก่อนนะ พ่อเราอนุญาตแล้ว แต่เมย์เกรงใจ ไม่เป็นไรหรอกหนูเมย์ ที่บ้านนี้ก็มีกันอยู่แค่นี้ มีหนูมาอยู่อีกคนก็ดี หนิงจะได้ไม่เหงา โชคพูดพร้อมกับมองไปหาลูกสาว ใช่เราจะได้กลับบ้านพร้อมกันด้วยไง เมย์ไม่อยากอยู่กับเราหรอ ไม่ใช่แบบนั้นนะหนิง เมย์ตอบเพื่อนไปตามที่คิด นะเมย์ พักที่นี่ก่อน ถ้าเมย์มีเงินเช่าหอเมื่อไหร่ ค่อยย้ายออกไปก็ได้ เอาอย่างนั้นก็ได้ ขอรบกวนด้วยนะคะ เมย์ตอบหนิงพร้อมกับหันไปพูดกับพ่อเพื่อน ไม่รบกวนหรอกลูก เมย์ยิ้มให้หนิงแล้วหันไปมองพ่อเพื่อน ที่ตอนนี้เอาเท้ามาสะกิดเท้าเธออยู่ เมย์ก็เริ่มรู้สึกกลัวนิดหน่อย หลังจากกินข้าวกันเสร็จหนิงก็พาเมย์มาดูห้อง พออยู่ได้ไหมเมย์ อยู่ได้ ห้องกว้างกว่าที่บ้านเมย์อีก งั้นมีอะไรเรียกได้นะ ห้องหนิงก็อยู่ข้างๆนี่แหละ จ้าหนิง ขอบคุณนะ จ้า ตามสบายเลย เดี๋ยวเราไปอาบน้ำแหละ พูดจบหนิงก็กลับห้องไป อยู่ๆเมย์ก็นึกถึงตอนเย็น ที่พ่อเพื่อนสะกิดเท้าเธอ อยู่ดีๆก็รู้สึกขนลุกไปทั้งตัว ด้วยความแปลกที่ ตอนนี้ก็เที่ยงคืนแล้วเมย์ก็ยังคงนอนไม่หลับ แล้วเริ่มจะหิวน้ำเมย์กำลังลงมาจากชั้นบนเพื่อมาหาน้ำดื่มในครัว ระหว่างเมย์กำลังดื่มน้ำอยู่นั้นก็มีมือปริศนามาสะกิดที่ไหล่ทำให้เมย์ตกใจแล้วเผลอทำน้ำหกใส่ตัวเอง หนูเมย์พ่อขอโทษนะพ่อไม่คิดว่าหนูจะตกใจจนทำน้ำหก ไม่เป็นไรค่ะ เมย์รีบวางแก้วแล้วก็มองเสื้อตัวเองที่ตอนนี้เปียกชุ่มเผยให้เห็นข้างใน โชครีบหยิบทิชชู่มาเช็ดตัวให้ เดี๋ยวหนูเช็ดเองดีกว่าค่ะ เมย์หยิบทิชชู่จากมือโชคมาเช็ดเอง สายตาโชคก็จ้องมองบริเวณนั้นของเธอ ใช้ได้เหมือนกันนะเนี่ย โชคได้แต่คิดอยู่ในใจ ไวกว่าความคิดคือมือของโชคก็ได้จับไหล่เธอ พ่อค่ะจะทำอะไร โชคไม่ตอบ แต่ดันเธอให้ชิดกับตู้เย็นแล้วโน้มหน้ามาใกล้เธอ ตัวหอมหน้าเราเนี่ย เสียงกระซิบข้างหูทำให้เมย์ขนลุก แล้วรีบผลักพ่อเพื่อนออก แล้ววิ่งขึ้นห้องทันที จากคืนนั้น โชคก็จะชอบมาลูบหัวเมย์ หลายครั้งที่เมย์โดนโชคจับเนื้อต้องตัวอยู่บ่อยๆเธอก็พยายามหลีกเลี่ยงตลอด บางครั้งก็ถึงขั้นโน้มหน้ามาใกล้ๆเมย์ก็ทำได้แค่ผลักออก เมย์คิดในใจตลอดว่า อยากเก็บเงินให้ได้เร็วๆเพื่อที่จะได้ย้ายออกจากที่นี่ เมย์ไม่อยากให้มันมีเรื่องที่เกินเลยไปมากกว่านี้ เพราะเธออยากเป็นเพื่อนหนิง เมย์ไม่อยากทำให้หนิงผิดหวัง แล้วเธอก็ไม่กล้าบอกหนิงไปตรงๆในสิ่งที่เธอต้องเจอ เมย์คิดอะไรอยู่ เปล่าจ้ะ เมื่อกี้หนิงว่ายังไงนะ เราบอกว่าเย็นนี้ไปเดินตลาดกลางคืนกันไหม อยู่ใกล้ๆบ้านนี้เอง หนิงชวนเพื่อนออกไปเปิดหูเปิดตา ช่วงนี้หนิงเห็นเมย์ชอบมาอยู่บ่อยๆเลยอยากชวนออกไปคลายเครียด ไปสิ อยากออกไปเที่ยวอยู่พอดี เมย์ตอบเพื่อนไปแบบนั้น แต่จริงๆแล้วเธอแค่ไม่อยากเจอหน้าโชคผู้เป็นพ่อของเพื่อน กว่าจะได้กลับก็เกือบจะ4 ทุ่มแล้ว สนุกไหมเมย์ สนุกมาก ของกินเยอะเดินเพลินเลย งั้นวันหลังเรามากันอีกนะ ได้สิ เมย์ไปได้ทุกที่ถ้าหนิงอยากไป ทั้งคู่เดินควงแขนกันขึ้นรถกลับบ้าน วันนี้เป็นอีกวันที่เมย์หลบหน้าโชคพ่อของเพื่อนได้ และเธอก็หวังว่าพ่อเพื่อนจะเลิกคิดไม่ดีกับเธอ เงินที่เก็บก็ใกล้จะครบแล้ว เธออยากให้วันนั้นมาถึงเร็วๆ